เป็นเรื่อง บุญเป็นชื่อของความสุข พระศาสดาได้ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข เราย่อมรู้ชัดซึ่งผลแห่งบุญอันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่เราเสวยแล้ว หรือที่เราได้รับแล้วตลอดกาลนาน เราได้เจริญเมตตาจิต มาตลอดเจ็ดปี ครั้นแล้ว เราไม่ได้กลับมายังโลกนี้ตลอดเจ็ดสังวัตกัป และวิวัตกัป เมื่อโลกเสื่อมหรือสังวัตตะ เราเข้าถึงชั้นอภัสระ เมื่อโลกกลับเจริญขึ้น หรือวิวัตตะ เราเข้าถึงพรหมวิมานอันว่างเปล่า ได้ยินว่าในพรหมวิมานนั้น เราได้เป็นพรหม เป็นท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ อันใครๆครอบงำไม่ได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด เราได้เป็นท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่แห่งเทวดา สามสิบหกครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ตั้งอยู่ในธรรม เป็นธรรมราชา มีทิศทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะสงคราม มีชนบทถึงความมั่นคงถาวร ประกอบด้วยรัตนะเจ็ดประการตั้งหลายร้อยครั้ง รัตนะเจ็ดประการนี้ของเรานั้นคือ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นางแก้ว คหบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด อันหนึ่ง เราเคยมีบุตรมากกว่าพันคน ซึ่งล้วนแต่เป็นคนกล้าหาญ รูปทรงองอาจ ย่ำยีข้าศึกได้ เรานั้นครอบครองปฐพีมณฑลนี้ อันมีมหาสมุทรเป็นขอบเขตโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศัสตรา ภิกษุทั้งหลายจงดูผลแห่งบุญกุศล ของบุคคลผู้แสวงหาความสุข เราเจริญเมตตาจิตมาแล้วเจ็ดปี ไม่ต้องกลับมาสู่โลกนี้ตลอดเจ็ดสังวัตกัปและวิวัตกัป เมื่อโลกเสื่อมเราเข้าถึงชั้นอภัสระ เมื่อโลกเจริญขึ้นเราเข้าถึงพรหมวิมานอันว่างเปล่า ในการนั้น เราเป็นท้าวมหาพรหม ผู้มีอำนาจเต็มเจ็ดครั้ง เป็นท้าวสักกะจอมเทพ เสวยสมบัติในเทวโลกสามสิบหกครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้เป็นใหญ่ในหมู่ชนชาวชมพูทวีป เป็นกษัตริย์ได้รับมุรธาภิเษกแล้ว เป็นใหญ่ในหมู่มนุษย์ ปกครองปฐพีมณฑลนี้โดยไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศัตรา สั่งสอนคนในปฐพีมณฑลนั้นโดยธรรมสม่ำเสมอ ไม่ผลุนผัน ครั้นได้เสวยราชสมบัติในปฐพีมณฑลนี้โดยธรรมแล้ว ได้เกิดในตระกูลมั่งคั่ง อันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ทั้งบริบูรณ์พร้อมด้วยรัตนะเจ็ดประการ อันอำนวยความประสงค์ให้ทุกอย่าง และพระองค์ก็มีตัดต่ออีกเล็กน้อยก็ ไม่ขออ่านละกันนะ เพราะว่า เพียงเท่านี้ก็เป็นประโยชน์แก่พวกเราแล้ว ในตอนท้ายมีนิดหนึ่งพระองค์ตรัสว่าฐานะดังที่กล่าวมานี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้สงเคราะห์โลกทรงแสดงไว้ดีแล้ว นี้เป็นเหตุแห่งความเป็นใหญ่ ซึ่งเรียกกันว่าพระเจ้าแผ่นดิน เราเป็นพระราชาผู้เรืองเดช มีอุปกรณ์เครื่องให้ปลื้มใจมากมาย มีฤทธิ์มียศ ถึงความเป็นใหญ่ในหมู่ชนชาวชมพูทวีป ใครบ้างได้ฟังแล้วจะไม่เลื่อมใส แม้จะเป็นคนมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อย เพราะฉะนั้นผู้มุ่งประโยชน์ตนมุ่งหวังความเป็นใหญ่ พึงระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงเคารพสัทธรรมเถิด พระสูตรนี้ก็จบลงที่นี่ พระสูตรนี้เราก็ได้เห็นมุมหลายอย่าง เช่นว่า บุญเป็นชื่อของความสุข และพระองค์ก็ยกตัวอย่างผลแห่งบุญที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ของพระองค์ นั่นก็คือพระองค์ได้เจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี แล้วก็ไม่ได้กลับมาสู่ โลกนี้เลย ตลอดเจ็ดสังวัตตกัปและวิวัตตกัป เนี่ยชื่อก็บอกแล้วว่าสังวัตตะก็คือโลกเสื่อม วิวัตตะโลกกลับเจริญขึ้น เราต้องกลับไปดูเรื่องพระสูตรเกี่ยวกับพระอาทิตย์เจ็ดดวง จะเห็นว่าเวลาพระอาทิตย์ มาครบเจ็ดดวงนะปฐพีนี้ก็ ลุกไหม้ แล้วก็เปลวไฟก็ไปถึงพรหมโลก และในอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ก็ตรัสว่าเมื่อโลกถูกทำลายโดยมากสัตว์ก็ไปเกิดที่อภัสระ ก็จะมีอยู่ประมาณอย่างน้อยสองพระสูตร ที่จะเป็นเหตุให้เห็นว่า เมื่อไฟไหม้ก็ไหม้ไปถึงพรหมโลก แล้วก็เมื่อโลกถูกทำลายสัตว์ส่วนใหญ่ก็ไปเกิดที่อภัสระ นะแล้วก็เมื่อโลกกลับเจริญขึ้น สัตว์ก็จะจุติหรือเคลื่อนจากอภัสระเทวดาชั้นอภัสระ เพราะหมดบุญ กลุ่มหนึ่งก็ มาเกิดเป็น เผ่าพันธุ์ต้นๆของหมู่มนุษย์ อีกกลุ่มหนึ่งก็มาเกิดใน พรหมโลก ก็มีสองสาย ซึ่งแต่ละอันที่ไปไปเพราะหมดบุญ ใครมาเกิดที่พรหมโลกก่อนเป็นคนแรกคนนั้นก็ได้เป็นท้าวมหาพรหม มีอายุยืนกว่ามีผิวพรรณงามกว่า กลุ่มหนึ่งก็มาเกิดเป็นต้นตอของพวกมนุษย์ ซึ่งช่วงนั้นมาเกิดแรกๆเพศหญิงเพศชายไม่ปรากฏ ยังมีรัศมีออกจากกาย เหาะเหินเดินในอากาศได้ แล้วก็มีวิมานอันงามอยู่ แล้วก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆจนเพศหญิงเพศชายปรากฏ จนอกุศลธรรมเริ่มปรากฏ แล้วก็เริ่มมีการ ปักปันเขตแดน มีการตั้งหัวหน้าขึ้นมา เป็นพระราชาอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นก็คือยกตัวอย่างให้ดูว่า ระหว่างโลกเสื่อมและโลกถูกทำลายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างโลกกลับเจริญขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น และถ้าใครเคยศึกษาเรื่องนี้จะพบว่า เทวดาชั้นอภัสระก็จะ เหนือกว่า เทวดาชั้นพรหม เทวดาชั้นพรหมก็จะเหนือกว่าเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ซึ่งสามอันก็จะเรียงกันอย่างนี้ ปรนิมมิตวสวัตตีพรหมกายิกาแล้วก็อภัสระ ดังนั้นภายในเจ็ด รอบของโลก เสื่อมและโลกกลับเจริญขึ้น พระองค์ก็อยู่แค่พรหมโลกกับอภัสระพรหมโลกกับอภัสระเจ็ดครั้ง จากนั้นก็ได้มาเกิดเป็นท้าวสักกะสามสิบหกครั้ง จากนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็หลายร้อยครั้ง จากนั้นก็ได้เกิดในตระกูลมั่งคั่ง เห็นไหมว่าบุญกุศลในการทำครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกพวกเราไปเมื่อเช้าว่า บุญกุศลที่ทำมันก็จะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดมันก็จะค่อยๆหมดลงหมดลง แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า นะเราสร้างเหตุปัจจัยอะไรเอาไว้ อย่างนี้ได้เจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี โลกเกิดถูกทำลายเจ็ดรอบ ก็ค่อยมาเกิดเป็น ท้าวสักกะสามสิบหกจากนั้นก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกหลายร้อยครั้ง จากนั้นก็มาเกิดในตระกูลมั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมากมาย เห็นไหมว่าผลแห่งบุญก็ค่อยๆลดลงลดลง ก็เหมือนในพระสูตรหนึ่งที่มีคนเคยให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระศาสดาตรัสว่าผลบุญนั้นเป็นเหตุให้เขาไปเกิดในเทวโลก ส่วนเศษกรรมที่เหลืออยู่ เมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็ได้เป็นเศรษฐี อันนี้คือตัวอย่างว่าบุญก็หมด และพระศาสดาก็ตรัสว่าเขาเกิดเป็นเศรษฐีนี่เจ็ดรอบ แต่มันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นเศรษฐีแล้ว ขี้เหนียวไม่รู้จักไม่กล้าใช้เงิน สุดท้ายพระศาสดาก็ตรัสว่า เพราะบุญเก่าเขาหมด และบุญใหม่ไม่ได้สร้าง สุดท้ายก็ไปนรก ชื่อมหาโรรุวะ ดังนั้นก็จะบอกให้พวกเราว่าสิ่งที่เรากระทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นความดีนะ มันก็ทำครั้งหนึ่ง มันก็ให้ผลแล้ว มันก็จะไม่อยู่กับเราไปตลอด เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เป็นความไม่ดีหรืออกุศล พระองค์ก็ยกตัวอย่างถึงคนผู้หนึ่ง ในชาติหนึ่ง เขาเคยถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า และในชาตินั้นเขาก็ได้ฆ่าลูกของพี่ชายเพื่อหวังเอาสมบัติ เหตุปัจจัยที่เขาฆ่าลูกของพี่ชายเพื่อหวังทรัพย์สมบัติ ตายไปเขาก็ไปนรกนะ ตลอดหลายพันปีหลายแสนปีเป็นอันมาก แล้วก็บางครั้งบางคราวมาเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยเศษกรรมที่เหลืออยู่ จึงไม่มีทายาทสืบสกุล และก็ผลที่ให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ผลของมันหลักๆก็คือเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ และเศษกรรมที่เหลืออยู่ก็จึงได้เกิดมาเป็นเศรษฐี พอมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเศรษฐีที่ไม่มีบุตร หรือไม่มีทายาทสืบสกุล กำลังยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่า กรรมดีกรรมชั่วทำแล้วยังไงเราก็ต้องรับผล นี่ประการที่หนึ่ง อันที่สอง กรรมดีกรรมชั่วทำแล้วได้รับผลหลักๆของมันแล้ว มันก็ยังมีเศษกรรมที่เหลืออยู่ ที่จะติดตามเราต่อไป นะดังนั้นพระศาสดาจึงมีตรัสในบางพระสูตรว่า กรรมชั่วบุคคลไม่ทำเสียเลยดีกว่า นี่ก็คือเอาให้พวกเราดูว่าอานิสงส์ในการเจริญเมตตาอย่างที่เราคุยกันมาเมื่อหลายวันก่อน ก็ทราบกันแล้วว่าได้ผลอย่างไร และถ้าเราทำไปเรื่อยๆติดต่อกันได้หลายปีจะเกิดอะไรขึ้น พระศาสดาก็ยกตัวอย่างกรณีของท่านมาให้แล้ว อาตมาก็เลยเพิ่มเติมให้ทราบว่า สิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความไม่ดีมันต้องรับผล เมื่อรับแล้วมันก็จะมีวันหมด